สวัสดีพี่ๆนักวิ่งทุกคนนะครับมอสจากช่องนักวิ่งมีกล้ามนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะชวนมาพูดคุยกันถึงเรื่องของน่องครับสาเหตุนะครับที่มาพูดถึงเรื่องของน่องในวันนี้นะครับเพราะว่าหลายๆคนน่าจะรู้ดีนะครับว่าน่องนั้นมีความสำคัญกับเรามากนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราวิ่งขึ้นเนินวิ่งลงเนินหรือจะเป็นการวิ่งปกติก็ตามนะครับการมีกล้ามเนื้อน่องที่แข็งแรงนะครับก็จะเป็นการช่วยพัฒนาฟอร์มการวิ่งของเราให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยที่สำคัญเลยนะครับการมีกล้ามเนื้อน่องที่ดีเนี่ยมันเป็นการป้องกันอาการบาดเจ็บครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆคนที่มาเริ่มวิ่งจะมีอาการเจ็บน่องที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับและถ้าเราไม่เจ็บน่องเนี่ยมันก็อาจจะไปเจ็บอย่างอื่นนะครับที่มันมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับน่องนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ็นร้อยหวายการเจ็บหน้าแข้งด้านในหน้าแข้งด้านนอกนะครับอันนี้ก็คือมีความสัมพันธ์มาจากการที่เรามีกล้ามเนื้อน่องที่ไม่แข็งแรงทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้ครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่าถ้าเราอยากจะป้องกันอาการบาดเจ็บเหล่านั้นไม่ให้เกิดขึ้นกับเรานะครับไม่อยากจะเจ็บน่องไม่อยากจะเจ็บรองช้ำเจ็บเอ็นร้อยหวายเจ็บหน้าแข้งเราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรแล้วก็ถ้าสำหรับคนที่กำลังเป็นอยู่เราจะรักษาได้อย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวนี้มานั่งพูดคุยกันสำหรับกล้ามเนื้อน่องนะครับผมจะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนที่1ก็คือส่วนของการสร้างความแข็งแรงและส่วนที่2ก็คือเป็นส่วนของการเพิ่มความยืดหยุ่นครับซึ่งไอ้สองหลักการเนี่ยมันใช้ได้กับกล้ามเนื้อทุกมัดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูที่ส่วนของการสร้างความแข็งแรงของน่องก่อนนะครับท่าแรกนะครับที่จะช่วยสร้างความแข็งแรงของน่องได้นะครับนั่นก็คือท่ายืนเขย่งแล้วก็เดินนะครับวิธีการของมันนะครับก็ให้เรานะครับยืนเขย่งเท้าขึ้นมานะครับโดยพยายามยืนให้ตัวเราเนี่ยสูงที่สุดเท่าที่เราจะยืนได้นะครับจากนั้นนะครับให้เราเดินไปด้านหน้านะครับสัก60วิก็ได้นะครับเดินไปเดินกลับนะครับยังไงก็ได้ให้มันครบ60วินะครับท่านี้นะครับไม่ได้เพียงแค่จะช่วยให้น่องของเรานั้นแข็งแรงครับมันยังทำให้เลือดของเราไปเลี้ยงในส่วนของน่องได้ดียิ่งขึ้นนะครับถ้าเรามีอาการบาดเจ็บอยู่ก็จะทำให้เราหายจากอาการบาดเจ็บได้ไวยิ่งขึ้นและสำหรับคนนะครับที่รู้สึกว่ายืนเขย่งขึ้นไปแล้วยังรู้สึกว่ามันยังง่ายมันยังสบายนะครับแนะนำให้เราถือดัมเบลไว้ข้างตัวก็ได้นะครับสองข้างมันก็จะเป็นการเพิ่มน้ำหนักเพิ่มความยากไปให้กับกล้ามเนื้อน่องของเราก็จะสามารถทำให้กล้ามเนื้อน่องของเรานั้นแข็งแรงได้นะครับทำแบบนี้นะครับอย่างน้อยนะครับ3เซตก็ได้นะครับอันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของน่องให้เราได้อย่างที่2นะครับก็จะเป็นการเพิ่มความท้าทายขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับก็คือการยืนเขย่งบนบันไดหรือจะเป็นการยืนเขย่งบนกล่องก็ได้นะครับท่านี้นะครับก็ให้เราไปหากล่องไม้นะครับหรือขั้นบันไดก็ได้นะครับจากนั้นให้เราขึ้นไปยืนบนกล่องนั้นนะครับแล้วก็ให้ส้นเท้าของเราเนี่ยทิ้งมาด้านหลังนิดนึงจากนั้นนะครับถ้าเรายืนทรงตัวไม่อยู่ก็ให้เราใช้มือแตะไปที่กำแพงก็ได้นะครับแต่ถ้าเรายืนอยู่เนี่ยก็ให้เรา เขย่งปลายเท้านะครับขึ้นมาช้าๆจากนั้นก็ค่อยๆทิ้งน้ำหนักตัวลงมานะครับตอนเขย่งขึ้นเอาสัก10วินาทีก็ได้นะครับนับ1ถึง10ในใจจากนั้นก็ค่อยๆหย่อนเท้าลงมาแล้วก็เขย่งขึ้นไปใหม่เหมือนเดิมทำซ้ำแบบนี้นะครับอย่างน้อย15ครั้งก็ได้กำลังดีนะครับพอครบ15ครั้งก็พัก1นาทีแล้วก็ทำซ้ำแบบนี้อีก3เซตนะครับอันนี้ก็คือเป็นการสร้างความแข็งแรงในท่าที่2 ท่าที่3นะครับมันจะเป็นเหมือนกับการ jump squat นะครับแต่ให้เรานั้นยืนเขย่งแล้วก็จัมไปข้างหน้าครับวิธีนะครับก็คือให้เราย่อลงมาครับให้อยู่ในท่าที่ลักษณะคล้ายกับ squat นะครับแต่ว่าส้นเท้าของเราเนี่ยจะยกขึ้นอยู่จากนั้นนะครับให้เรากระโดดไปด้านหน้านะครับเบาๆนะครับทรงตัวให้ดีอันนี้ก็จะให้เราโฟกัสตรงกล้ามเนื้อน่องนะครับพอกระโดดไปข้างหน้าเสร็จปุ๊บนะครับก็ให้เรากลับมายืนอยู่ในท่าเดิมหันหลังกลับมาแล้วก็กระโดดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับทำแบบนี้สัก 10-15 ครั้งนะครับท่านี้ก็จะเป็นการช่วยระเบิดพลังนะครับของกล้ามเนื้อน่องทำให้กล้ามเนื้อน่องของเรานั้นแข็งแรงยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นท่าที่3แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปดูอีก3ท่าซึ่งจะเป็น3ท่าที่ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นบ้างนะครับการที่กล้ามเนื้อของเราจะทำงานได้ดีนะครับจะต้องประกอบไปด้วยเรื่องของความแข็งแรงและความยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่สร้างความแข็งแรงนะครับความยืดหยุ่นเราก็จำเป็นที่จะต้องเสริมสร้างไปเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดู3ท่านะครับที่จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นว่าจะมีท่าอะไรบ้างท่าที่1นะครับที่จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อเรานะครับนั่นก็คือท่า downward facing dog นะครับหรือภาษาไทยเขาเรียกว่าท่าสุนัขก้มหน้าท่านี้นะครับก็จะเป็นการช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อน่องนะครับช่วยให้กล้ามเนื้อน่องที่มันเป็นปมอยู่นะครับคลายตัวออกมาวิธีทำนะครับก็ให้เรานะครับวางเข่าลงไปบนพื้นนะครับแล้วก็วางฝ่ามือของเราไว้ที่พื้นด้วยจากนั้นนะครับตำแหน่งเอวของเราจะต้องอยู่ต่ำกว่าหัวไหล่และตำแหน่งของเข่าก็จะต้องอยู่ใต้สะโพกจากนั้นนะครับให้เราค่อยๆยกก้นขึ้นไปนะครับแล้วก็ถอยไปด้านหลังซึ่งมันจะทำให้ลักษณะตัวของเราเป็นรูปคล้ายๆรูปสามเหลี่ยมนะครับตอนที่เราทำท่านี้จากนั้นนะครับค่อยๆยกก้นขึ้นเพดานนะครับแล้วก็กดหน้าอกของเราลงมานะครับอย่าทิ้งน้ำหนักลงไปที่แขนและมือมากจนเกินไปนะครับให้ก้นของเราโด่งไว้เท่าที่เราจะทำได้จากนั้นนะครับค่อยๆเริ่มงอเข่าครับจะเริ่มจากซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้นะครับงอลงไปนะครับให้ใกล้พื้นมากที่สุดเราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อน่องของเราเนี่ยมันกำลังยืดมากๆทำค้างไว้แบบนี้นะครับสัก10วินาทีก็ได้แล้วก็ค่อยเปลี่ยนนะครับถ้าเริ่มเท้าซ้ายก่อนก็ทำเท้าซ้าย10วินาทีแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นด้านขวาอีก10วินาทีนะครับทำซ้ำแบบนี้นะครับ 3-5 เซตนะครับผมแนะนำเลยว่าท่านี้ทำได้ทุกวันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลังจากตื่นนอนหรือจะเป็นการทำก่อนนอนก็ได้นะครับเพิ่มความยืดหยุ่นของเรานะครับทำให้กล้ามเนื้อของเรามันเคลื่อนไหวได้ดีเวลาเราไปวิ่งก็กล้ามเนื้อมันก็จะไม่มีปัญหาครับโอเคครับเดี๋ยวต่อไปนะครับไปดูท่าที่2ครับที่จะช่วยยืดเหยียดกล้ามเนื้อน่องของเราเพิ่มความยืดหยุ่นให้กล้ามเนื้อน่องของเรานะครับโดยท่านี้นะครับชื่อท่าว่า leg calf ท่านี้นะครับก็จะเป็นท่าที่แบบยืดกล้ามเนื้อน่องที่ฮิตมากๆนะครับและเป็นที่นิยมมากๆเรามักจะเห็นกันบ่อยๆนะครับโดยวิธีการของมันนะครับให้เราหันหน้าเข้าหากำแพงครับจากนั้นนะครับยืดแขนตรงไปด้านหน้าครับวางมือราบกับกำแพงลงไปจากนั้นค่อยๆก้าวเท้าซ้ายครับไปด้านหน้าแล้วก็งอเข่านะครับเท้าเนี่ยจะต้องแบนราบไปกับพื้นนะครับจากนั้นนะครับให้เรายืดเท้าขวาไปด้านหลังนะครับให้ส้นเท้าของเราเนี่ยลงไปแตะกับพื้นเลยนะครับและที่สำคัญนะครับเราจะต้องทำเท้าขวาของเราเนี่ยให้ตรงอยู่ตลอดเวลาครับจากนั้นนะครับให้เราค่อยๆนะครับถ่ายน้ำหนักครับเอนตัวเข้าหากำแพงนะครับจนรู้สึกว่าเท้าขวาของเราเนี่ยมันยืดนะครับจากนั้นให้เราทำค้างท่านี้ไว้สัก30วินาทีครับแล้วค่อยเปลี่ยนข้างนะครับท่านี้นะครับก็เป็นท่ายืดน่องที่ดีนะครับก็แนะนำนะครับให้ทำข้างละ30วินะครับแล้วก็สลับข้างนับเป็น1เซต ทำซ้ำแบบนี้นะครับ3เซตเรื่องของความยืดหยุ่นเนี่ยผมเน้นย้ำนะครับว่าสามารถทำได้ทุกวันเลยทำได้ทุกวันเนี่ยก็จะยิ่งดีด้วยนะครับแต่คนส่วนใหญ่มักจะขี้เกียจทำนะครับทำให้กล้ามเนื้อของเราก็จะจับตัวกันเป็นปมเป็นปมตึงไปเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายก็บาดเจ็บนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไปเพิ่มความยืดหยุ่นกันด้วยนะครับแล้วก็ท่าสุดท้ายนะครับเป็นท่าที่3ของการเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อท่านี้ก็จะต้องใช้อุปกรณ์นิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือใช้อุปกรณ์เป็น foam roller นะครับสำเนียงอังกฤษผมก็จะดีหน่อยนะหรือไอ้ foam roller ก็คือเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับประโยชน์ของมันนะครับหลักการการใช้มันจะเหมือนกับการนวดนะครับก็คือการกดลงไปนะครับพอกดลงไปปุ๊บเนี่ยตอนนั้นเลือดของเรามันจะเหมือนกับว่าไม่เดินถูกไหมครับแต่พอเราเอามือออกหรือเอา foam roller ออกเนี่ยเลือดมันก็จะแบบพุ่งปี๊ดไปณจุดนั้นเลยนะครับเหมือนเป็นการนวดกดจุดนั่นเอง โอเคหลักการวิธีนะครับที่จะใช้ foam roller ในการเพิ่มความยืดหยุ่นก็คือให้เรานะครับหาเสื่อโยคะก็ได้นะครับแล้วก็วาง foam roller ลงไปจากนั้นก็วางเท้าของเรานะครับจะเป็นเท้าซ้ายหรือเท้าขวาก็ได้นะครับวางลงไปบน foam roller นะครับถ้าจะให้ยากขึ้นก็คือให้ทำท่าไขว้ขานะครับแล้วก็วางลงไปอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มน้ำหนักเวลาเรากดลงไปกับ foam roller ได้ดียิ่งขึ้นนะครับส่วนมือของเราก็ใช้ประคองไว้นะครับไม่ให้ท่ามันแปลกประหลาดมากจนเกินไปนะครับเป็นช่วยเพิ่มการทรงตัวของเราด้วยนะครับจากนั้นก็เลื่อน foam roller นะครับไปมาไปมานะครับให้ มันรู้สึกเหมือนกับว่านวดทั่วๆน่องนะครับอันนี้ก็จะทำให้เลือดมันก็จะ flow เข้าไปในกล้ามเนื้อน่องของเรานะครับก็จะทำให้ระบบไหลเวียนเลือดของน่องเราดีขึ้นนะครับทำให้การฟื้นตัวมันดีมีความยืดหยุ่นนะครับกล้ามเนื้อน่องของเรามันก็จะไม่ตึงเป็นปมและมันก็จะค่อยๆคลายออกนะครับทำซ้ำแบบนี้นะครับทั้งหมด15ครั้งก็ได้ครับไป1ครั้งกลับ1ครั้งไป1ครั้งกลับ1ครั้งให้ได้15ครั้งนะครับแล้วก็ทำซ้ำแบบนี้นะครับ3เซตก็จะช่วยทำให้น่องของเราผ่อนคลายแล้วก็คลายอาการตึงตัวได้นะครับปัจจัยที่จะช่วยให้น่องของเรานั้นไม่บาดเจ็บนะครับก็จะมีเรื่องของความแข็งแรงแล้วก็เรื่องของความยืดหยุ่นนะครับแนะนำว่าถ้าตอนที่เรายังไม่บาดเจ็บก็ เพิ่มความแข็งแรงเข้าไปเยอะๆแต่ถ้าช่วงไหนที่เรามีอาการบาดเจ็บน่องแล้วก็ให้ใช้เป็น สร้างความยืดหยุ่นเยอะๆนะครับก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับแล้วก็ขอให้พี่ๆนักวิ่งทุกคนนะครับวิ่งโดยที่ไม่บาดเจ็บนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากติดตามช่องนักวิ่งมีกล้ามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Harry Music.